เปิดมาตอนที่ 6 เนี่ย ภาพก็สายไปที่อดีตของชิซุกะจัง ในอดีตเนี่ยพ่อกับแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยชิซุกะก็ได้แค่มองดู ในระหว่างนั้นแซปปี้ก็เข้ามาหาเธอ เธอก็อุ้มแซปปี้ออกมาข้างนอก แล้วก็ได้อธิษฐานกับดวงดาวว่า ขอให้พ่อนั้นไม่หายไปจากเธอ แล้วภาพก็ตัดมายังปัจจุบัน ซึ่งทาโกปี้ก็อยู่ที่สวนสาธารณะกับไอ้เจ้าอาซึมะ เสียงในตอนนี้ก็ไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพิ่งร้องไห้มายังไงล่ะ <laughs> เหี้ยโคตรเจ็บปวดจิบขาย ก็นั่นแหละสถานอาซึมะอยู่กับทาโกปี้ หลังจากที่ทาโกปี้นั้นโดนชิซุกะจังเนี่ยเอาหินฟาดหัวเข้าไป ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง แต่ว่าอาจจะเป็นพลังของเขาก็ได้ ในตอนนี้ทาโกปี้เนี่ยก็มาสารภาพทุกอย่างให้กับเจ้าอาซึมะรู้นะว่าเขานั้นไม่ได้มาเพื่อให้ชิซุกะจังนั้น happy แต่เขามาเพื่อมารินะจังไอ้เจ้าอาซึมะก็พูดอะไรของแกเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจเลยเว้ยสับสนไปหมดแล้ว แล้วทาโกปี้ก็ชวนไอ้เจ้าอาซึมะนั้นไปตามหาชิซุกะจังกันเถอะ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วอาซึมะคุงก็ไปด้วยสิ ผมไปหาข้อมูลอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แบบว่าทาโกปี้นั้นได้ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ แล้วกลับมาแก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาดไปจะว่าตัวใหม่ก็ไม่เชิงหรอก แบบว่าตอนนั้นได้ตายไปแล้ว แล้วเขาพอลืมตาขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็มาอยู่ที่บ้านของชิซุกะจังแล้ว หรือเขาอาจจะโดนตีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาก็วิ่งหนีมาเลย แต่ว่าตรงที่วิเคราะห์เนี่ยผมจะเอาเป็นคลิปแยกก็แล้วกัน แต่คลิปนี้สปอยไปก่อน เจ้าอาซึมะเนี่ยมันก็บอกว่าฉันไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าผมนะเจอคุเซไม่ได้อีกแล้ว นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอกับนายแล้วล่ะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยที่บ้านของอาซึมะนั้นก็มีปัญหาหลายอย่างมาก คุณแม่เนี่ยได้ล้มซอกสลบไปเลยเพราะได้รู้ว่าไอ้เจ้าจุนยะนั้นได้ฆ่ามารินะจัง ซึ่งก็ไม่ได้ไปมอบตัวอะไรหรอกนะ แค่บอกให้ครอบครัวรู้เท่านั้น มันก็บอกว่ามันก็ต้องรีบกลับไปเหมือนกัน เพราะงั้นก็เลยเอานี่มาให้นาย แล้วในระหว่างนั้นทาโกปี้ก็จับมือเจ้าอาซึมะไว้แล้วก็พูดว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ไม่เอานะ อย่าทิ้งฉันไปเลย จะไม่ได้เจอกันอีกแล้วมันน่าเศร้านะอาซึมะคุงนะเล่นกับผมไม่สนุกเหรอไอ้เจ้าอาซึมะก็คิดสักพักนะก็พูดว่าสนุกสิทาโกปี้ก็สวดออกมาใหญ่เลยในตอนนี้ แล้วทำไมล่ะ เพราะผมโง่นิสัยไม่ดีงั้นเหรอ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมแม้แต่ตอนนี้ผมก็ยังอยากให้ชิซุกะนั้นยิ้มออกมาให้ได้อยู่เลย ผมไม่เข้าใจเลยชิซุกะจังนะเป็นเด็กไม่ดีที่ทำเรื่องโหดร้ายทำให้มารินะจังนั้นต้องเศร้าเสียใจ แต่ก็ดีใจนะที่เอาขนมปังมาให้แล้วก็สนุกที่ได้เล่นด้วยกัน ผมไม่เข้าใจเลยทำไมเด็กไม่ดีถึงเป็นคนดีเหมือนกันไอ้เจ้าอาซึมะมันก็เหี้ยอยู่แล้วสิ คนเราน่ะก็มีด้านดีด้านไม่ดีเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ขนาดคุเซนะเขายังไม่ทำการบ้านส่งเลย แล้วผมนี่แหละที่แย่ที่สุดในตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นที่เราเล่นด้วยกัน3คนมันก็สนุกมากจริงๆ เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเลยที่ผมคิดว่าไปโรงเรียนแล้วมันสนุกเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ ถึงนายจะทำตัวเลื่อยเปื่อยถึงจะโง่ ถึงจะเป็นแค่ขยะแต่ก็ใจดี นายน่ะสมผมที่โง่เขลาไร้ความสามารถไร้ประโยชน์เกินเยียวยาว่าสุดยอดเพราะนายโง่ยังไงล่ะ ก็เลยรู้ว่ามาจากใจจริง เรื่องแค่นั้นนะผมรู้ดี เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้มาขอบคุณนายยังไงล่ะ แล้วก็ เอากล้องให้กับทาโกปี้นี่เครื่องมือของนายใช่ไหมบอกเลยว่าสปอยตอนที่6เนี่ยละเอียดยิบแบบไม่ข้ามเชี่ยอะไรเลยสนุกสุดๆอาจจะยาวนิดหนึ่งแต่ก็สร้างมันเถอะเพราะมันสนุกยังไงล่ะฉันน่ะคิดจะช่วยคุเสะเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองคนเดียวสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างบางทีนะมันคงผิดตั้งแต่ที่คิดจะเข้าไปช่วยแล้วแล้วมันก็สวมแว่นเข้าไปแต่ทาโกปี้ก็ได้ทักนะนี่อาซึมะคุงสิ่งที่อยู่ตรงตาน่ะดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวก่อนหน้านี้นะอาจารย์อาซึมะก็บอกเลยผมซื้อมาใหม่นะเพราะว่าได้เงินพาร์ทไทม์งวดสุดท้ายของพี่ชายเพราะว่าจุนยาน่ะเขาโดนไล่ออกแล้วและเขาน่ะไม่อาจจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้บอกเลยว่าอาซึมะในตอนนี้เศร้าหนักเลยก่อนที่จะจากไปเนี่ยอาซึมะก็บอกว่านี่เจ้าหมึกที่ดาวแฮปปี้ของนายน่ะมีเครื่องมือย้อนเวลากลับไปได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าครั้งหน้าได้เจอผมอีกสักครั้งช่วยบอกผมทีนะว่าให้ลองทะเลาะกับพี่ชายดูบ้างแล้วมันก็ยิ้มออกมา bye bye นะทาโกปี้เชี่ยวพูดไม่ออกกูพูดไม่ออกเลยในตอนนี้ทั้งสองก็ล่ำลากันแล้วทาโกปี้เนี่ยก็ได้อยู่ที่สวนสาธารณะคนเดียวฤดูกาลก็ผ่านไปเรื่อยๆเขาก็ได้คิดนะผมคิดแต่จะเข้าไปช่วยเพียงอย่างเดียวเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วพอถึงช่วงฤดูหนาวแล้วเนี่ยก็มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เลยว่าเด็กสาวทั้งสองคนที่หายตัวไปเนี่ยในตอนนี้ได้พบแล้วกลายเป็นศพอนาถกรรมเด็กสาวทั้งสองคนนั้นกลายไปเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระหว่างนั้นซิซุกะก็ได้เดินกลับมาที่สวนสาธารณะที่เดิมพร้อมกับปลอกคอแซปปี้เหมือนเดิมเลยแล้วในระหว่างนั้นทาโกปี้ก็เข้ามานะแล้วก็พูดว่านี่ซิซุกะจังแต่ดูหน้าซิซุกะจังแล้วเนี่ยไม่มีแววว่าจะยิ้มได้สักนิดเลยซิซุกะจังผมมีเรื่องจะคุยด้วยแต่ว่าซิซุกะนั้นก็เดินเข้ามาแล้วหลีกไปฉันจะไปหาแซปปี้ที่สถานีอนามัยต้องตรวจสอบกระเพาะของคนในสถานีอนามัยด้วยอ้าว อะไรวะเนี่ยทาโกปี้ก็พยายามห้ามนะถ้าทำแบบนั้นคนในสถานีอนามัยเขาจะเศร้าใจนะห้ามทำร้ายคนอื่นเด็ดขาดเลยนะฉันไม่อยากให้ซิซุกะจังทำแบบนี้เลยผมเลยเศร้าใจที่สุดซิซุกะจังก็เศร้าใจเหมือนกันสินะแต่ว่าซิซุกะจังนั้นก็ได้เอาตีนนั้นเหยียบหน้าของทาโกปี้เอาไว้งั้นต้องให้ฉันทำยังไงเหรอคุณพ่อมองฉันอย่างกับคนแปลกหน้าจะให้ฉันทำยังไงเหรอถ้าคุณพ่อไม่ใช่คุณพ่อของฉันแค่คนเดียวฉันต้องทำยังไงตอนที่โดนห้ามไม่ให้ขึ้นเรือคนเดียวเนี่ยฉันต้องทำยังไงเหรอทาโกปี้ก็พยายามบอกนะว่าผมเจ็บแต่ว่าซิซุกะจังก็ยังระบายออกไปไม่มีผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ด้วยสักคนตอนที่มาม่าไม่กลับบ้านมาที่บ้านเนี่ยฉันต้องทำยังไงเหรอแล้วก็เตะทาโกปี้บอกเลยว่าปิวไปเลยตอนนี้สมุดโน้ตฉันหายไปฉันต้องทำยังไงเหรอทั้งระบายทั้งตีทาโกปี้นะตอนที่บอกว่าฉันตัวเหม็นน่ะมันเหม็นตรงไหนเหรอเดี๋ยวก็จับหินนะแล้วก็เตรียมที่จะทุบเข้าไปทาโกปี้แล้วก็ทุบเข้าจริงๆด้วยเขาก็ทั้งทุบทั้งระบายออกไปนะตอนที่อยากเจอป๊าป๊าแต่ไม่ได้เจอฉันต้องทำยังไงเหรอตอนที่เขาให้ผู้ปกครองมาดูแลการเรียนการสอนเนี่ยแต่ไม่มีใครมาสักคนฉันต้องทำยังไง ตอนที่โดนคนโกรธเพราะแซปปี้เสียงดังฉันต้องทำยังไงเหรอตอนที่เขาบอกให้เรียกคนที่บ้านมาแต่ไม่มีใครอยู่บ้านสักคนฉันต้องทำยังไงล่ะแล้วหลังจากนั้นก็หยุดฟาดทาโกปี้แล้วก็พูดสุดท้ายว่าฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเหรอไม่เห็นจะมีใครเห็นหัวฉันสักคนเลยนี่นะบอกเลยในตอนนี้ไอ้จิ๊บขายต้องพักสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมา spoil ใหม่เอาละกลับมาแล้วซึ่งชิซุกะจังในตอนนี้ร้องไห้ใหญ่เลยทั้งหมดนี้จะให้ฉันทำยังไงนายบอกฉันมาเซ่ทาโกปี้ก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่รู้หรอกนะแล้วก็เข้าไปจับมือชิซุกะขอโทษนะชิซุกะจังผมไม่เข้าใจเรื่องยากๆหรอกแต่ก็โดนชิซุกะจังนั้นเอาหินนั้นทุบเข้าอีกแล้วไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยนี่นะอย่ามาจับฉันนะแต่ทาโกปี้ก็ยังจับเอาไว้จับมือเพื่อความ happy ยังไงล่ะขอโทษด้วยนะผมขอโทษนะชิซุกะจังผมขอโทษที่ทำอะไรให้ไม่ได้เลยแต่ก็ดันทุลังทำอะไรตลอดขอโทษด้วยนะทั้งที่ผมไม่เข้าใจความรู้สึกของชิซุกะจังเลยแท้ๆผมขอโทษที่ไม่เคยรับฟังเธอเลยผมขอโทษนะชิซุกะจังที่ทิ้งเธอเอาไว้คนเดียวแบบนี้บอกเลยว่าในตอนนี้ชิซุกะจังก็หยุดทุบทาโกปี้แล้วพร้อมกับร้องไห้ออกมาพร้อมกันเลยต่อให้พูดแบบนั้นไปป๊าป๊าก็ไม่กลับมานี่นะมาม่าก็ไม่ได้รักฉันอยู่แล้วเซปปี้ก็ไม่กลับมาอยู่ดีทั้งหมดนี้มันก็ยังแย่เหมือนเดิมแล้วทาโกปี้ก็เข้าไปกอดเธอเอาไว้นะบอกเลยว่าในตอนนี้ บอกเลยดูรูปนี้สิชิบหายเอ้ยทั้งสองคนร้องไห้ไปด้วยกันโอ้ what the fuck มีเพลงขึ้นมาด้วยอ่ะ นี่มัน spoil ใช่ไหมหรือว่า reaction เนี่ยบอกเลยว่าทาโกปี้กับชิซุกะจังนั้นเดินไปเรื่อยๆพร้อมกับร้องไห้เพลงเจ็บปวดชิบหายเลยโอ้ เพลงทั้งสองก็เดินทางไปด้วยกันพอหิวอาหารเนี่ยก็ใช้เงินที่ได้วางแผนกับอัตสึมะนั้นเอาไว้ซึ่งในสมุดเนี่ยมันก็เขียนไว้ว่าเงินตัวนี้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆนะทั้งสองก็มากินข้าวด้วยกันที่สวนสาธารณะทาโกปี้ก็ตัดผมให้กับชิซุกะจังพร้อมกับนอนที่นั้นเลยแล้วภาพก็ตัดมาช่วงเย็นซึ่งซิซุโอ้พูดไม่ออกเลยกูชิซุกะเนี่ยก็ยังร้องไห้ไม่หยุดนะไม่รู้ว่าผ่านไปกี่วันแล้วทาโกปี้กับชิซุกะจังเนี่ยก็กลับมาที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมทาโกปี้ก็บอกว่าผมมีเครื่องมือสุดเจ๋งที่อยากจะให้ชิซุกะดูนะนั่นก็คือกล้องถ่ายรูปแฮปปี้ถ้าใช้เจ้านี่ถ่ายรูปแล้วเอารูปที่ถ่ายมาใส่กล้องอ่านข้อมูลเนี่ยก็จะสามารถกลับไปช่วงเวลาที่ถ่ายรูปนั้นเอาไว้ถึงตอนนี้มันจะพังก็เถอะนะจนไม่ทำงานแล้วแต่ว่าชิซุกะจังอันที่จริงผมนึกออกได้เรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมพอจะทำให้เธอได้แล้วเขาก็กดกล้องตัวนั้นนั่นก็คือพลังแฮปปี้ของผมสามารถใช้งานได้ถ้าสละพลังแฮปปี้ของตัวเองไปเหมือนกับสละชีวิตตัวเองนั่นแหละก็จะสามารถใช้กล้องย้อนอดีตได้อีกครั้งหนึ่งชิซุกะจังไม่เห็นแบบนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสิแต่ว่าไม่ทันแล้วทาโกปี้นั้นก็เริ่มที่จะหายตัวไปแล้วทาโกปี้ก็จะหายไปอีกคนใช่ไหมแต่ว่าทาโกปี้ในตอนนี้ชิซุกะจังผมต้องทำให้ชิซุกะจังนั้นยิ้มออกมากว้างๆให้ได้เลยเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีความสุขมากเลยนะบอกเลยว่า เฮ้ยชิซุกะจังก็พูดว่าฉันยิ้มได้นะอย่าไปเลยอ๋อ ถึงเธอผู้แสนสำคัญของผม ผมให้เธอได้สิ่งที่ต้องการมาไว้ในมือด้วยเถิดเธอก็ขอบคุณนะที่ชิซุกะจังนั้นมาเล่นกับทาโกปี้แล้วก็ขอบคุณด้วยที่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ขอบคุณในตอนนั้นที่เอาขนมปังมาให้เขากินด้วย บอกเลยว่าชิซุกะจังในตอนนี้ร้องไห้หนักมากเดี๋ยวก่อนสิทาโกปี้และแล้วภาพก็ย้อนอดีตกลับไปเดี๋ยวย้อนกลับไปแล้วอ้าว ทาโกปี้ไม่อยู่แล้วเหลือแค่ชิซุกะจังคนเดียวแถมชิซุกะจังในตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรโอ้ยโอ้ ตามมายังบ้านของชิซุกะอีกครั้ง ในตอนนี้ก็มีเสียงทาโกปี้เหมือนเดิมนะที่ปลุกชิซุกะจังให้ลุกขึ้นไปโรงเรียนพอชิซุกะจังมาที่โรงเรียนเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยโต๊ะเทเละเทะแถมมารินะจังนั้นก็เดินเข้ามาด้วยเหมือนเดิมนั่นแหละอรุณสวัสดิ์อิปรสิตแต่ในระหว่างนี้เนี่ยก็มีเสียงทาโกปี้เรื่อยๆนะที่บอกเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังข้อมูลทั้งหมดให้ฟังเลยเขาเป็นคนขี้แกล้งมารินะจังก็บอกเลยนี่วันนี้ไม่ได้ติดดอกพูดาวไว้บนหัวนี่นะแต่แล้วมารินะจังก็รู้สึกได้ว่ามีดอกพูดาวบานออกมาเขาก็สะงักไปทันทีเลยเอ๊ะอะไรเหรอเนี่ยแต่ว่านะมีแค่มารินะจังคนเดียวที่รู้ว่ามีดอกพูดาวบนหัว แต่ว่าในความจริงแล้วในไทม์ไลน์เนี่ยทุกคนไม่รู้หรอกนะแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นด้วยที่ชิซุกะจังนั้นจะเอาดอกพูดาวมาติดไว้บนหัว มีแค่มารินะจังกับชิซุกะจังที่รู้สึกได้ว่าเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วภาพก็สายไปที่เจ้าอาซึมะอาซึมะก็บอกเลยเมื่อวานฉันทะเลาะกับพี่นะหมอนั่นน่ะเล่นกากแท้ๆแต่ก็ยึดไปเล่นคนเดียวเฉยเลย ผมก็อยากเล่นเพย์4เหมือนกันนะ เพื่อนๆเนี่ยก็ตกใจเลยอ๋อมีเพย์4ด้วยงั้นเหรอคราวหน้าไว้เล่นด้วยกันนะ บอกเลยในตอนนี้ชีวิตอาซึมะก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะจากไปเนี่ยเจ้าอาซึมะก็กะว่าจะทักชิซุกะจังนะ แต่ชิซุกะจังก็เดินออกไปเหมือนเดิม ทั้งสองก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมเลย พอตัดมายังที่สวนสาธารณะเนี่ยมารินะจังก็เข้ามาทำร้ายโดยการถีบชิซุกะจัง บอกเลยว่าสายตาของเธอนั้นโคตรน่ากลัวเลย ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะอีปรสิตเพราะมีแกอยู่มาม้าถึงร้องไห้ทุกวันป้าป๊าก็โกรธทุกวัน ทั้งหมดเป็นความผิดของแก คือป้าป๊ามานะ แล้วก็จับปากกานั้น เตรียมที่จะเสียบชิซุกะจัง แต่ตอนที่จะเสียบเนี่ยก็เห็นรูปทาโกปี้อยู่ในหนังสือของชิซุกะจังชิซุกะจังเนี่ยก็งงนะเอาทำไมมารินะจังถึงหยุดล่ะมารินะจังก็ถามเลยตัวนั่นมันคือตัวอะไรชิซุกะจังก็บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนเขาขอไปยังไงก็ไม่รู้มารินะจังในตอนนี้ก็บ่นเลยขยะซัดๆเลยนี่เห็นแล้วอยากจะอ้วกเป็นเศษขยะให้ความรู้สึกเหมือนเศษขยะเลยชิซุกะจังก็พูดว่าแต่ว่าเหมือนมันจะทำอะไรได้เลยนะ เหมือนจะติดตามมาตลอดเลยมารินะจังก็แล้วก็นะ มันมักจะชอบเข้ามาคุยด้วยตลอดเลยแถมไม่ยอมกลับบ้านอีกต่างหากเป็นเจ้าโง่แท้ๆชิซุกะจังก็ทั้งที่ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็เอาแต่พูดอย่างเดียว บอกเลยว่าทั้งสองก็จำได้หมดแล้วทั้งสองก็พูดพร้อมกันว่าการคุยกันก่อให้เกิดความ happy ได้นะบอกเลยว่าทั้งสองร้องไห้ พร้อมกัน นี่เธอจะร้องทำไมเนี่ยชิซุกะจังก็บอกว่า เธอก็ร้องเหมือนกันนั่นแหละนี่มันอะไรกันเนี่ยทั้งสองก็ไม่รู้เลยนะก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกันเลยในตอนนี้เหมือนว่าทุกคนจะมีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลยคนที่เกี่ยวข้องกับทาโกปี้นะทั้งไอ้เจ้าอาซึมะมารินะจังและก็ชิซุกะด้วยพวกเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปทั้งสองเนี่ยก็เดินกลับจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างแน่นอนในระหว่างนั้นชิซุกะจังเนี่ยก็มองกลับไปก็เห็นภาพทาโกปี้นั้นพูดว่าขอบคุณนะ bye bye มารินะจังก็ถามเลยนี่ยืนมองอะไรของเธอเนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เดินกลับบ้านพร้อมกันแล้วในระหว่างเดินกลับบ้านเนี่ยบอกเลยว่ามีเพลงเพลงปิดท้ายของอนิเมะเรื่องนี้แหละบอกเลยว่า น้ำตาแตกแต่ผมเอาขึ้นไม่ได้หรอกนะเพลงนี้มันลิขสิทธิ์มันหนักมากที่จริงก็อยากเอาขึ้นเลยนะแต่ว่าถ้าเอาขึ้นแล้วคลิปผมมันก็เขาจะบล็อกไม่ให้ใครดูได้เลย ก็เวลาหาฟังเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะในคำอธิบายใต้คลิปทั้งในคำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ด้วย <laughs> บอกเลยว่าใครฟังใครดูอนิเมะจริงเนี่ยน้ำตาแตกแน่นอนมันมี end credit ขึ้นด้วยนะในไว้ตัวหนังสือขึ้นเยอะแยะเลยแล้วก็เพลงบรรเลงไปเลยแล้วภาพก็ตัดมาดูเหมือนว่าทั้งสองจะโตแล้วทั้งสองก็มาที่ร้านขายเครื่องสำอางทาโกปี้ไม่ใช่แซปปี้ต่างหากทุกคนชื่อทาโกปี้ติดปากผมเลยใช่ในตอนนี้แซปปี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยทาโกปี้อีกแล้วไม่ใช่หรอกนะทาโกปี้ไม่อยู่กับพวกเราแล้วทาโกปี้ไปแล้วมารินะจังเนี่ยดูเหมือนว่าจะเอาคุณแม่นั้นไปโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอาการหนักเกินไปทั้งสองก็เติบโตมาแบบไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยเธอก็พยายามเตะขาชิซุกะจังแต่ชิซุกะจังหลบได้ในตอนนี้เธอหลบ ชิซุกะจังเนี่ยก็บอกว่าอยากซื้ออายแชโดว์แล้วก็หันไปเห็นอายแชโดว์ตัวหนึ่งที่มีรูปรู้สึกว่ามันคุ้นๆพอมองดีๆแล้วเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยแล้วดูหน้ามันดีๆสิว่าคุณคุ้นไหมคุ้นไหมล่ะทั้งสองก็พูดพร้อมกันเลยนี่ปากกากระต่ายดาวเสาร์นี่นะแต่ว่ามันคืออะไรเนี่ยเธอเป็นคนพูดเองนี่นะแล้วภาพก็สายไปที่สวนสาธารณะที่ทาโกปี้เคยอยู่ <laughs> ไม่มีทาโกปี้มีแค่ดอกซากุระดอกเดียวที่หล่นลงมาแล้วก็จบ จบไปแล้วไม่มีตอนต่อแล้วนะเอาละมาช่วงท้ายของคลิปแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าผมชอบมากๆเรื่องนี้ถ้าเทียบกับ Solo Leveling นะผมชอบเรื่องนี้มากกว่าแบบมันคือความจริงความจริงความจริงของชีวิตของคนเราแบบจริงสุดๆจริงมาก ทั้งพูดทั้งร้องไห้ เชื่อเอ้ยถ้าใครอยากให้ผม spoil แบบเต็มครบทุกตอนเลยเนี่ยก็บอกมาได้แต่ครบทุกตอนก็ผมก็ทำครบแล้วนะผมทำเป็น playlist ไว้ไปดูที่ช่องถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่1ก็ไปดูได้แต่ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบว่าทำให้มันจบเรื่องเป็นคลิปเดียวได้ไหมทำได้แต่ต้อง spoil ใหม่ผมต้องร้องไห้ อีกครั้ง บอกเลยโคตรเจ็บสุดถ้าเทียบกับอาโนฮานะนะถามว่าสูสีกับอะไรก็ สูสีมากแต่ว่าเรื่องนี้หนักกว่าผมว่าหนักสุด dark ทั้ง dark ทั้งเศร้าแล้วก็ happy ส่งท้ายด้วยดูเหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ดีดูเหมือนจะ happy แต่ก็เศร้าเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าทาโกปี้ไม่อยู่แล้วโอ้ ย what the fuck ใครมีอนิเมะดีๆแนะนำก็แนะนำได้นะ ผมชอบมากไอ้ที่เจ็บตับเนี่ย อยากได้ skill ตับทอง แล้วมาวิเคราะห์ส่งท้ายกันเถอะ ตอนที่ทาโกปี้นั้นกลับมาอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ย ที่แรกผมก็คิดว่าทาโกปี้นั้นโดนตีแล้ววิ่งกลับ แล้วก็คิดว่าเขานั้นโดนตีตายแล้ว แล้วก็พลังของเขานั้นสามารถย้อนเวลากลับไปในตอนนั้นได้ แต่ก็นะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปแยกนะ ว่าทาโกปี้นั้นหลังจากที่โดนชิซุกะจังนั้นเอาหินทุบหัวเขาแล้วเนี่ยเขากลับมาได้ยังไง แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมที่ชิซุกะจังนั้นเอาหินทุบหัวทาโกปี้ทุบแบบเยอะมาก แต่เขาก็ไม่เป็นอะไร ตอนนี้ผมยังสับสนอยู่นะ แต่ว่าในตอนนั้นทาโกปี้ก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชิซุกะจังหายไปไหน พอตื่นมาก็ไม่เห็นชิซุกะจังแล้ว นี่แหละที่ผมสับสน เพราะว่าตอนแรกก็โดนชิซุกะจังนั้นทุบหัวไป แล้วในตอนนี้เขาก็มาโผล่ที่สวนสาธารณะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้ เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าชิซุกะจังนั้นหายไปไหน ตอนนี้แหละที่ผมสับสน เพราะว่ามันถ้าจะบอกว่าทาโกปี้วิ่งกลับมา แต่ทำไมเขาถึงจำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าจะบอกว่าเขาตายแล้วเขาย้อนเวลากลับไปเนี่ยทำไมชิซุกะจังนั้นยังไม่ย้อนเวลาเหมือนกันชิซุกะจังนั้นก็ยังดำเนินอยู่ในโตเกียวอยู่ จนคว้าท้องเด็กคนนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ตรงนี้ แต่ถ้ามีใครกำลังจะบอกว่าอะไรกันนักกันหนา แค่อนิเมะแค่ดูก็สนุกแล้วปะก็รู้ว่ามันสนุก ถ้าเรายิ่งรู้ข้อมูลเนี่ยมันก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีก เข้าใจไหมเขาว่าอยากรู้เนี่ยคนอยากรู้ มันก็น่าวิเคราะห์นะน่าวิเคราะห์มากไม่เหมือนกับอนิเมะเรื่องอื่น เรื่องอื่นมันก็มีหลายเรื่องเลยที่ให้วิเคราะห์ไปก็เปล่าประโยชน์แต่เรื่องนี้น่าวิเคราะห์จริงๆ เอาละบายคลิปนี้ไม่รู้ว่าตอนหน้าจะสปอยอนิเมะเรื่องไหนแล้ว แนะนำมาด้วย